สวัสดีค่ะ จะพาเพื่อนๆมาดูปลาอเมซอนตัวใหญ่มาก อืม โผล่ผิวน้ำ ปลาก็มีเยอะแยะเลย เห็นไหมคะเนี่ย ปลาอเมซอนโผล่หัวมาด้วยค่ะ ตัวใหญ่มาก อืม
ไม่ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วที่มีสีดำอีกตัวหนึ่งแล้วยัง
ที่ดำอยู่ใส่อุ
เดี๋ยวจะหา
คือบ่เห็นฉันมาอยู่ตั้งโดนละ ให้ดูปลาค่ะ
มีหมู
ปลาตัวใหญ่กำลังออกมา ปลาในตัวใหญ่มาก ชมปลาสวยงามมันปลาเมซอนค่ะ บ่เห็นเด้ออุบ่เห็น ปลาเมซอนโผล่หัวมาแล้ว ปลาสวยงามค่ะ นี่ เห็นไหมคะเนี่ย ปลา เยอะแยะเลย ตัวหนึ่ง
แปลว่าเรือตัวนี้ตัวเดียวเหรอ
ฮะ
แปลว่าเรือตัวนี้ตัวเดียว
ใช่ไม่เห็นเห็นตัวนี้
นี่มันจะแบบนี้แหละจะเป็นสีดำไม่มีลาย
นี่อีกตัวหนึ่ง อยู่ในน้ำมองไม่เห็น เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วเนี่ย นี่ตัวใหญ่มาก ปลาอเมซอน ปลาช่อนอเมซอนยักษ์
ตอนฉันมาฉันไม่เห็นสีน้องแบบ มันอยู่ในน้ำ
อยู่ลายนี่เดี๋ยวนี้
จะไปทิ้งถุง
ฮะ
บอกปลาให้ทิ้งถุง
อืม
มันไปดมถุงแล้ว
นู่นปลานั่นมาแล้ว
มันอยู่ในน้ำแล้ว
นี่นี่นี่ตัวตัวหนึ่งโอ้อยู่ข้างล่าง ตัวใหญ่ อืมตัวนี้
ปลาดุกใหญ่
เห็นไหมคะเนี่ยเชื่อม อืม สองตัวอยู่ทางนู้น เห็นไหมคะเนี่ย ปลาตัวใหญ่มาก ชื่อปลา อืม ปลาเมซอนยักษ์ อืม เห็นไหม นี่ไงตัวนี้ ลึกอยู่ด้วยเนี่ย กระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังมาแล้ว ใบอันนี้มันหล่นมั้ง ปลาสวยงาม เห็นไหมเห็นไหมมาแล้วมาแล้ว ปลานั้นมันก็บ่มาน่ะ นี่นี่นี่เยอะแยะเลย นี่นะ กำลังว่ายสวนกันมาเลย ไม่ใช่ของเธอได้เหรออุ ใช่ของเธอได้แล้วเหรอ เพื่อนกับเพื่อนอเมซอนยักษ์
ไม่กินสลัด
อะไรนะ
ไม่กินสลัด
สาหร่ายอะไร
นี่มันนี่เสีย
อืม
มันจะกัด
ฮะ
มันจะกัด
ตัวใหญ่เนาะนี่นี่นี่มาแล้วเยอะแยะเลยเยอะแยะกำลังเลื้อยเลย มันจะไปอยู่ใต้อันนั้นน่ะเต็มเลย ไม่ยอมมา
บอกมึงสู้กับชีวิต
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ อเมซอนยักษ์ เห็นไหมคะนี่ ตัวใหญ่มาก มาแล้วมาแล้วมาที่นี่แล้ว อืมตรงโน้นก็มี ปลาอเมซอนยักษ์